สวัสดีครับ้องเกศสวัสดีครับ่ะพี้เกศวันนี้เปราอยู่กันที่บูดาเปสต์นะคะน้องกายกันแล้วไอ้น้องไม่ใช่น้องเกมเป็พี่เกศกันลังจะตื่นเด้นแล้วนะอ่าโอเคมาดูกันนะคะเดูดูมั่นใจไหมไม่มั่นใจอ่ะมาดูกันมาดูกันออมาถ่ายอะพร้อมวันถูทีมอ่เร็วเร็วเร็ว นี่เดินมาอีกก้าเนี่ยไกลมากเลยเจเจตรงไปตรงไปตรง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 อาไม่ไม่ไม่ถ่ายให้หมอมารับเจทีด้านนี้พร้อมนะพร้อมหมอพวกกงเก่งอะหนึ่เอาไปไปพร้อมพร้อสมไปเามาามาาเ

มาไหเลยอซองซ้ำมมามามาเลี้ยวเลี้ยวไปก่อนเตรียมเอาไปหาหมามาไปหาหมามามาหามาเลยอุ้ยเหนื่อยปวดหัวอีกแล้วปวดหัวเยอะเหรอปวดหัวทำไมโอ๊ยปวดหัวปวดหัวโอ๊ยปวดหัวปวดหัวปวดหัวอุ้ยอุ้ยปวดหัวปวดหัวหน้าจนี้มั้ยมาหาหมาหามาเลยมาหาหมาเลยเลยอะไรนะคธอแดงหมีไปไหนมีหมีนี เบบี้เกตมามามาอุ้มมาเอามีนะเยียมเเต็มเลยเดี๋ยวนี้จะทำเบรกเลคคอร์ดเลยนะเดี๋ยวด้วยเออซ้อมมามาลูกมาลูกเล็กร์ดไม่ได้ก็ค่อยๆฝึกไปนะคนนี้เนี่ยไม่ยืนแบบตั้งไข่เลยเดินเลยเออไม่ยืนเลยไม่ยืนเลยยังไงดีอ่ะนะไม่ยืนเลยลูกยืนยไงอ๋อยืนไม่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 ยืนหรอจะเดินเลย โอ้ไหนฮัลโหลทำไงฮัลโหลฮัลโหลฮโอ๋อฮัลโหลปวดหัวปวดหัวสวัสดีครับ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 จุ๊จ้าจุ๊จ้าบาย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 จุ๊บจุ๊บเออจุ๊บจุ๊บเก๊ยนอนนอนโนโนโนฮัลโหลฮัลโหลโอ้ปวดหัวแล้วปวดหัวโอ้ยนอนนอนโนโนโนนนโอ้ปวดหัวแล้วเยอะเกินไปอ่ะโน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 ทำไง โนใครว่าน่ารับวาเนะคะก็คอมเมนต์บอกด้วยนะเบบี้เจณฑ์กำลังเติบโตแล้วนะวันนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แล้วกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ